สวัสดีค่ะ ห่างหายไปกับการแต่งหน้านานมากแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าพอดีช่วงนี้ยุ่งๆนะคะบวกกับความขี้เกียจก็เลยไม่ได้ทำนะเอาค่ะวันนี้นะคะว่างค่ะ แล้วก็เป็นช่วงของเทศกาลแห่งความรักนะคะ นั่นก็คือเดือนของวันวาเลน ก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ คือจะบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรัก พูดอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าคอนเซปต์วันวาเลนไทน์หวานๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะมาเริ่มก่อนเลยนะคะ พอดีว่าไปซื้อ ที่รองพื้นแบบใหม่มานะคะ ยี่ห้อของ It Skin อันนี้ ก็เลยจะมาลองทาให้ดู แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าที่เกาหลีมันฮิตมากๆเลย ก็เลยซื้อมาจะมาลองใช้ดู Dewy Face Glow นะคะ เนื่องจากว่าแจมเป็นคนผิวแห้ง ก็เลย ต้องหา พวกไอเทมอะไรที่มันทำให้หน้าดูแบบฉ่ำวาวฉ่ำวาวอะไรอย่างนี้นะ ส่วนใครที่เป็นคนหน้ามันอยู่แล้วก็ไม่แนะนำนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ทาแล้วแบบผิวเงางามเป็นสาวเกาหลีนะ ลองดูซิ ทาแล้วจะกลายเป็นเกาหลีหรือว่าเกาเหลาก็ไม่รู้นะ มันก็ ทำให้เนื้อเงาเงาดีนะ อันนี้เป็นรอยสิวนะคะ อย่าตกใจ นี่อันนี้เป็น เขาบอกว่ามันเป็นแบบ เหมือนครีมรองพื้นที่ผสมกับการบำรุงผิวไปในตัวอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่เป็นสิว ลองดูซิ อันนี้เป็นเบอร์แบบผิวขาวนะคะ เขาบอกว่าสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว แล้วก็ลองดู แต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่ผิวมันอยู่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำ เพราะรู้สึกว่ามันก็จะแบบเหนอะๆ แต่แจมเป็นคนผิวแห้งไงก็ใช้พวกแบบนี้ได้นะคะ มันดีกับคนผิวแห้งมากๆ แล้วก็เขาบอกว่ามันไม่อุดตัน อันนี้ไม่สามารถบอกได้ในตอนนี้นะคะ ต้องใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะรู้เอง แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ให้มันแบบปกปิดรอยสิวหรืออะไรอย่างนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่ม เพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวแจมก็จะมา ปิดสิวเหมือนกัน <laughs> มีสิวอยู่ตรงจมูก อ๋อ หายไปแล้วนิดนึง เอาละค่ะ รองพื้นกันเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย วันวาเลนไทน์เราก็ต้องอะไรอะไรก็ต้องเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ แล้วไม่ใช่อะไรหรอก จริงๆเป็นคนชอบสีชมพูนะ รู้สึกเดือนนี้มันดี เราก็จะทาเปลือกตาให้มันวาวๆวิ้งวิ้ง แค่นี้ นะคะ เป็นสีเนื้อๆแบบนี้ Urban Decay Moon Dust นะคะ อันนี้ นี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้กลิตเตอร์สีชมพู โอเค แห้งแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ เราไป เขียนคิ้วกันก่อนละกันเนอะ เป็นคนแต่งหน้าแบบไม่มีขั้นตอนนะคะ ไม่มีระบบระเบียบอะไรใดๆทั้งนั้น เราก็แต่งกันมั่วๆอย่างนี้นี่แหละ นี่คิ้วเริ่มมาแล้วนะคะ ข้อเสียของคนไม่สักคิ้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ คือเราต้องมานั่งเขียนคิ้วกันเอง แต่มันก็ดีที่เราสามารถดีไซน์ได้นะคะว่าวันนี้อยากลุคเกาหลีคิ้วตรงๆ หรือว่าพรุ่งนี้อยากจะเป็นแบบ ลุคสาวฝรั่งปังๆ คิ้วโก่งๆ อะไรอย่างนี้ก็เขียนได้ แต่ถ้าเราไปสักคิ้วข้อเสียก็คือเราไม่สามารถเปลี่ยนรูปคิ้วได้ แต่มันก็จะดีที่ตื่นเช้ามาสมมติใครที่ตื่นมาตอนเช้าแล้ว อุ๊ย ไปรษณีย์มาส่งของอะไรอย่างนี้ แล้วแบบออกไปทั้งๆที่หน้าแบบไม่มีคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไปรษณีย์อาจจะตกใจได้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอุ๊ยตัวอะไรอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แล้วเราก็ใช้ นี่ อันนี้นะคะ เป็นแชโดว์ปัดคิ้ว อันนี้ใช้ดีมากเพราะว่ากันน้ำด้วยไม่หลุดเลย อยู่ทนทั้งวัน คิ้วมาแล้ว <laughs> กลับมาตากันต่อนะคะ เราก็ เขียนอายไลเนอร์กันค่ะ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้มันไม่ใช่ปอก มันต้องอันนี้ โอ้ ปุดเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใหม่ ใครที่เขียนอายไลเนอร์แบบไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยชินนะคะ ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ เมื่อก่อนแจนก็เขียนแบบเลยไปเลยมา เขียนอีกทีข้างนี้หัวชี้ข้างนึงหางตกอะไรอย่างงี้นะ เขียนอายไลเนอร์ไม่เท่ากันเป็นปัญหาโลกแตกของผู้หญิงนะคะ เวลาที่ผู้ชาย ถามว่าทำไมถึงแต่งตัวนานจังอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเราลำบากมากแค่ไหน
เราลำบากมากแค่ไหน
นะคะ กว่าที่จะมีหน้าสวยๆออกไปหาได้เนี่ย มันใช้เวลานานค่ะ เมื่อก่อนแจมใช้เวลาแต่งหน้าแต่งตัวทั้งหมด 2 ชั่วโมง บางทีก็ 3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าเองเมื่อก่อนยังไม่เก่ง เดี๋ยวนี้ก็แต่งเร็วขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้ ก็ เหลือแค่ 1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะ อ๋อ อายไลเนอร์นะคะ วันนี้ใช้ของ Maybelline นะคะ แท่งสีดำ Power Black <laughs> ดำปี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงเราไม่ควรที่จะงกกับเรื่องเครื่องสำอางที่สำคัญสำคัญบางอย่าง อย่างเช่น มาสคาร่าหรืออายไลเนอร์นะคะ หรือว่าที่ทาคิ้ว ทุกอย่างควรจะเป็นกันน้ำนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะแพงกว่าราคาที่ไม่กันน้ำนิดเดียวนะคะ ก็ควรที่จะทุ่มนะคะ ส่วน blush on หรือว่าอะไรอย่างอื่นเนี่ย เราสามารถใช้ที่ราคาถูกได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจำเป็นมาก เพราะว่าถ้าเราออกนอกบ้านแล้วเกิดเหงื่อออกแล้ว ถ้าเกิดว่าอายไลเนอร์มันไหลขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะเป็นภาพที่ไม่น่าจดจำมากๆ ก็มาติดขนตากัน แล้วก็สำหรับติดขนตานะคะ ก็บางคนอาจจะถนัดใช้นิ้วใช่ไหม แต่ว่าแจมส่วนตัวแล้วจะชอบใช้แหนบมากกว่านะคะ เพราะว่ามันทำให้เราติดได้ใกล้ชิดกับโคนขนตามากขึ้น แล้วพอเวลาติดเนี่ยมันจะทำให้ขนตาเราดูเนียน แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติกว่า ถ้าใช้นิ้วบางทีมือเราแบบจับแล้วมันไม่ค่อยดีใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยชิดกับโคนขนตาจริง มันก็เลยจะดูแบบไม่ค่อยเนียนๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็กาวติดขนตายี่ห้อที่แนะนำนะคะ ก็จะชอบใช้ของอันที่เป็นของญี่ปุ่นนะ ยี่ห้อ DUP นี้ใช้ดีมาก คือติดอยู่ทั้งวันแน่นหนา glitter สีชมพู เพราะว่าวันวาเลนไทน์นะคะ ชีวิตของเราจะต้องมีสีชมพู ตรงนี้ คือเป็นคนบ้า glitter นะ แบบชอบ shimmer ชอบ glitter มาก ทาจนบางทีไปถ่ายรายการแล้วช่างแต่งหน้าเขาต้องลบออกอะเพราะว่าโดนไฟแล้วมันดูเหมือนหน้ามันเกินไป สีน้ำตาลแบบอ่อนๆ ให้มันใกล้เคียงกับเรานิดนึง ไม่ต้องเข้มมาก เพราะว่าไม่งั้นมันจะโป๊ะๆเกินเนาะ ก็จะดูเป็นเหมือนเป็นนางรำอะไรอย่างงี้ แบบดั้งโด่งพุ่งเกินไปอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ทำปากกระจับนะคะ <laughs> เป็นสไตล์ส่วนตัวที่ชอบ เอาสีน้ำตาลมาขีดๆตรงนี้ นี่ ให้มันดูแบบมีหลุม แล้วก็ใช้ไฮไลท์ นี่อย่างนี้ นี่นะ แล้วเราก็ปึ๊บ ไฮไลท์ตรงโหนกคิ้วนิดนึง ทาไปทามานี่หน้ามีแต่ไฮไลท์ shimmer เต็มหน้าอะไรอย่างงี้ <laughs> ชอบ เสร็จแล้วก็ใช้อันนี้นะคะ เป็น shading เฉดเมง <laughs> นี่อุ้ย ใช้อันนี้นะคะของ The Balm ชอบอันนี้มาก อันนี้เป็นแบบไม่มี shimmer นะ แต่ว่าสีมันจะเป็นแบบ Beach Summer tan ๆอะไรอย่างนี้นะ ใช้สีอันนี้นะตรงกลาง ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ใครมีขนตาล่างเยอะก็ปัดไป ส่วนใครที่ไม่มีเหมือนแจมนะคะ ก็ปัดไปก็เท่านั้นน่ะ แต่ปัดให้รู้สึกว่ามันแต่งหน้าครบอะไรเงี้ยนะ ปัดแล้วปัดอีกขนาดปัด ดูดิ ขนาดปัดยังมองไม่เห็นเลยอะไม่ว่าจะใช้ยี่ห้อไหนขนตาก็ไม่มีให้ปัด ไม่ใช่ว่าของเขาแบบมาสคาร่าไม่ดีหรือแบบหาที่ไม่หามาสคาร่าแบบไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะ ประเด็นคือไม่มีขนตาจะให้ปัดเนี่ย เคยสงสัยไหมว่าแบบว่าบางทีทำไมขนจักแร้ขึ้นเยอะจัง แล้วทำไมทีขนแบบขนตามันไม่ขึ้นบ้างอะไรเงี้ย มันขึ้นผิดที่ไหม แต่ไม่ต้องสงสัยนะว่าขนจักแร้เยอะหรือเปล่า เพราะว่าเลเซอร์หมดแล้ว <laughs> ใช้ลิปกลอสก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคนปากแห้ง แล้วเราก็จะมาทาดึงของไซนันดาเป็น Velvet Lip Tint นะคะ อันนี้เพิ่งออกใหม่เลย เราก็จัดเลย สีนี้สวยนะเนี่ย เป็นสีชมพูอิดๆ แบบมนๆนิดๆอะไรอย่างนี้ แนวธรรมชาติ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอากิบลงก่อน <laughs> ที่จะให้หนุ่มๆมามอบดอกไม้แล้วนะคะ นี่เขาก็มีช่อดอกไม้เหมือนกันนะคะ ซื้อกุหลาบให้ตัวเอง เอ้ยไม่ใช่ ซื้อช็อกโกแลตให้ตัวเอง <laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นร้านดอกไม้ของพี่โฟนะคะ ส่งมาให้วันวาเลนไทน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ ที่ช่อง Piglet and Twins นะคะ ส่วนวันนี้นะคะแจมต้องขอไปมโนก่อนนะคะว่ามีหนุ่มให้ดอกไม้ <laughs> บ๊ายบาย